สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
น้องเกด น้องกาย
แล้วก็เบบี้เกน
วันนี้นะฮะเราจะมีเกมมาเล่นกันเกมชื่อว่าความยาวมหาสนุกเกมนี้นะคะเราจะแบ่งเป็นสองทีมก็คือทีมผู้ชายใครเชียร์ทีมผู้ชายนะพ่ออินกับน้องกายนะกดหนึ่งส่วนทีมผู้หญิง
แม่แอนกับน้องเกดกดสองค่ะ
เออก็
แล้วเบบี้เกนเกี่ยวอะไรคะ
เบบี้เกนเป็นอะไรตัวแถมใครรู้จักความยาวบ้างความยาวมีหน่วยเป็นอะไร
รู้จัก เซนติเมตรเมตร
เซนติเมตรมิลลิเมตรจริงๆจะมีเป็นหน่วยเมตริกนะเมตริกก็คือเซนติเมตรนะเมตรนะฮะกิโลเมตรถ้าเป็นหน่วยแบบอังกฤษนะก็จะเป็นนิ้วเป็นฟุตเอ่อเป็นเป็น
นิ้ว อิน
ฟุตฟุตฟุต
feet อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าอยู่ประเทศไหนส่วนประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นเมตริกเนาะเราจะแข่งกันทั้งหมดเจ็ดข้ออะไรความยาวเท่าไหร่แล้วก็ทีมผู้หญิงรับไปแล้วเขียนแล้วตอบห้ามลอกกันส่วนทีมผู้ชายก็จะตอบเหมือนกันจะนับหน่วยเป็นเซนติเมตรสมมุติว่าของหนึ่งร้อยเซนติเมตรทีมผู้หญิงทายเก้าสิบแปดอย่างนี้แสดงว่าส่วนต่างสองก็จะถูกหักไปเรื่อยๆส่วนทีมผู้ชายก็เหมือนกันถ้าทายเกินหนึ่งร้อยสิบอย่างนี้ก็จะถูกหักสิบเหมือนกันก็คือเป็นความ
สีเขียวอ่ะ
ส่วนต่าง
ต่างนะส่วนต่างนะเจ็ดข้อส่วนต่างเยอะกว่าเป็นผู้แพ้ผู้แพ้โดนทำโทษอะไรโดน แช่มือลงไปในถังน้ำแข็งใส่น้ำเย็นเจี๊ยบนะเบบี้เกนก็โดนด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะไปชมกัน ข้อหนึ่งความยาวของรีโมททีวีตอบเป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะ
เซนหนึ่ง แต่เซนหนึ่งประมาณเท่าไหร่
เซนหนึ่งประมาณเท่านี้อ่ะมาจะตอบแล้วลอกป่ะเนี่ยแอบลอกเปล่า
ลอกเปล่า ไม่
เพื่อนๆลองทายไปด้วยนะนี่นี่รีโมทนี่นะนี่นะหนึ่งสองสามตอบว่า
ร้อยยี่
เอ้า
ลอกอ่ะป้าลอกอ่ะ
ลอกตอนไหนคำตอบเดียวกันนะคะยี่สิบอ่ะเดี๋ยวเรามาวัดกันดีกว่าตอนนี้นะคะวัดแล้วรีโมททีวีจะคำตอบก็คือก็คือ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรดังนั้นจะตอบว่าสิบเจ็ดนะคะลบสามนะ
ลบสาม
อ่าแต่ว่าก็คือสามนั่นแหละนะ ข้อนี้เสมอกันอยู่ค่ะ ข้อที่สองกล่องนมค่ะนี่ไหนวัดกันหน้ากันสิเออมันจะได้ไหม
ขอ
มาให้เบบี้เกนจับเบบี้เกนอยากจับ เบบี้เกนอยากจับเอาเบบี้เกนอ่าคิดไว้ในใจนะอ่ะมาหมดเวลาต้องตอบแล้วอ่ะพร้อมข้อที่สองทีมผู้ชายตอบว่าแปด
ประมาณนี้ แปดฉันตอบว่าสิบ
คราวนี้ต้องมีผู้ชนะอาจจะเริ่มวัดแล้วนะคะเตรียมตัวดึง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 
สิบ
สิบโอ้ สิบเซนตอนนี้ทีมนี้ไม่มีส่วนต่างไม่เป็นไรยังมีอีกหลายข้ออยู่เดี๋ยวมาติดตามข้อต่อไปกัน อ่ะข้อที่สามตอนนี้สถานการณ์ทีมผู้ชายตามหลังอยู่สองคะแนนนะฮะข้อที่สามนี่เลย
Nintendo
Nintendo Switch วัดด้านยาวจับเสร็จก็เอาเอาคืนมาทางนี้แหละ
เฮ้ย
เอาก็นำแล้วไม่ให้
จับ
ไม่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 
จับฮะ ฮะ ไม่เอาใช่ป่ะ
ไม่ใช่ต้องเอามาดิ
ไม่ต้องเอาหรอก
ป๊าป๊า
นี่
ไม่ต้องเอาหรอก
เฮ้ย
Nintendo ยาวเท่านี้
อ่ะต้องถึงเวลาตอบแล้วพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสามข้อสามตอบ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบห้ากับยี่สิบสามเหรออ่ะต้องมีผู้ชนะเกมนี้อ่ะมาวัดกันจะเริ่มวัดแล้วห้าหกเจ็ดแปด อึดจึด
เฮ้ย
อึดจึดอึดเฮ้ยหมาม้ามันจะแม่นไปแล้ววะเนี่ยฮะ คำตอบคือ ยี่สิบสามจุดแปด ตอบยี่สิบสามค่ะอ่ะตกลงคำตอบก็คือยี่สิบสา
ยี่สิบสาม
มข้อนี้ผู้ชายก็โดนหักอีกสอง อ่ะยังมีแก้ตัวยังแก้ตัวได้ ข้อที่สี่โจทย์ก็คือโทรศัพท์ของพ่ออินนี่
ป๊าก็ถืออีกทุกวันจะจับอีกทำไมเนาะ
แหมมันก็ต้องมาคะเนป่ะตอนจับอ่ะจะแม่นไปแล้วนะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวดิ
มาม่าหมดเวลาอย่าอย่าเยอะโอ้โห ทายว่าเท่าไหร่
อืม
โอ้โห
ยังไม่ได้พูด
ยังไม่ได้พูดเลยอ่ามาถึงเวลาต้องตอบแล้วมาพร้อมๆกันนะหนึ่งสองสาม
สิบสาม
สิบห้า
สิบห้ากันมีต้องมีผู้ชนะอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
อืมไม่ใช่สิบสาม
สิบหก
โอ้ยยอดเยี่ยม
อ่ะเดี๋ยวนะคำตอบคือสิบหกนะฮะดังนั้น
ลบหนึ่ง
ทีมนู้นลบ
มาม่าลบหนึ่ง
ไอ้บวก
สอง
ลบหนึ่งมาม่าตอบสิบห้าไง
ลบหนึ่งเหรอ อ๋ออ๋อใช่ใช่
ต้องลบ
ลบหนึ่ง
อ่าสิบหกของป๊าป๊า ลบสามรวมสกอร์ตอนนี้นะอันนี้สี่ใช่ป่ะ
ลบสี่
อันนี้เราไปสิบแล้ว ไม่เป็นไรของมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะของมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมีโอกาสเบี่ยงกันอยู่สูงมาก
หนูสี่
จ้ะ
อ่ะมาดูข้อต่อไปกันนะ ข้อต่อไปด้านขวางของ iPad Gate อ่ะให้กายทายมั่งป๊าป๊าไม่รู้แล้วป๊าทายผิดตลอดเลยเบื่อ อ่าส่งให้คันทีมนึงมั่งอ่าเสร็จแล้วนี่อ่ะ
เฮ้ย
เอา <laughs> อันนี้กายตอบนะอ่ะพร้อม
นี่
สิบแปด
ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาวัดกันเลยนะ
ไม่ถึง
เฮ้ยผู้หญิงทีมผู้หญิงมันจะแม่นไปไหนวะเนี่ยฮะสิบเจ็ดอันนี้เท่าไหร่ลบหนึ่ง
มัน ลบหนึ่ง
ตอนนี้ตามยาวแล้วตามสิบเอ็ดแล้วแต่ยังเหลืออีกสองข้อยังสู้อยู่
เตรียมมือแข็งไปเลย
เตรียมมือแข็งไปเลย
ต่อไปนะโอ้โหอันนี้เริ่มยากคือทีวีอันนี้
โอ้
อืมน่าสนใจ
จริงๆมันคำนวณได้เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
มาม่าอย่าอย่าเป็นนักคณิตศาสตร์เยอะแยะอย่าอย่าขอร้องขอร้อง
จริงๆแล้วถ้าเรารู้ด้านฐานความทีวีกว้างกี่นิ้วเราก็จะคำนวณด้านข้าง
เจ็ดสิบห้านิ้วปะ
หกสิบห้านิ้ว
คำนวณด้านข้างได้เพราะมันมีสูตรของฐานสามเหลี่ยมเป็น
เอาเหรอ อืม
มาม่าอย่ามาเก่งเกินไป
ไม่แต่ว่าทีวีมันโค้งด้วยนะป๊าป๊า
เฮ้ย ขอไปลูกๆคำคำได้ไหม เกตเกต
เออมีโค้งด้วยใช่
ตึ๊ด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 
ลูกๆทำคำอ่ะ
ลูกๆคำคำ เราจะรู้ไหม
ไหนมาลูกๆทำคำบ้างลูกๆไม่ใช่เหรออ๋อเฮ้ยอย่าวัดเยอะดิเออ
ไม่ใช่ เฮ้ย ก็นี่ไงวัดอยู่โอ้ยป๊าป๊านี่ให้ป๊าป๊าวัดก่อนแล้วเดี๋ยวป๊าค่อยวัดให้
เอายืดตัวออกมาอ่าโอเค มาม้ามาม้าอย่าวัดเยอะมานี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาอย่าวัดเยอะขอร้องอยู่วัดแม่นเหลือเกินที่ผู้หญิงเนี่ย
มามาได้เท่าไหร่
อ่ะมา เบบี้เกนบอกว่ามีลุ้นฟาว
อ่าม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 าอุ้มมา
อ่ะอุ้มน้องมาอ่ะเกนมาคำตอบของข้อที่หกของนี่ร้อยยี่สิบหก
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามห้า
อ่ะเดี๋ยวจะไปวัดกันนะคะเราเริ่มแล้วนะคะตอนนี้นะคะ เราเอาที่ประมาณสัก
ร้อยยี่
ร้อยหนึ่งแล้ว
ร้อยห้าสิบ เอ้ยร้อยร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าเอ้ย
เดี๋ยวดิ
ไม่ถึง
เดี๋ยว
ร้อยสี่สิบเจ็ด
จุด
ร้อยสี่สิบหกเดี๋ยวนะ
ร้อยสี่สิบหกมาม่าเขียนว่าร้อยสามสิบห้าเพราะฉะนั้นมาม่าลบสิบเอ็ด
เราก็เละอีกแล้วเนี่ย ข้อสุดท้ายไม่ต้องมานะมานะนี่
ลบยี่สิบสอง
ตอนนี้อ่าตอนนี้นะ ฝั่งผู้ชายลบไปแล้วสามสิบสี่
มาม่าลบไป
เท่าไหร่
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ลบสิบหก
สิบหกกับสามสิบสามสิบสี่
ข้อสุดท้ายไม่ต้องแข่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสิบสี่เซนมีมีชนะแพ้ชนะกันได้ ข้อนี้นะห้ามเดินไปวัดให้คะเนด้วยสายตาอย่างเดียวนะข้อสุดท้ายก็คือเปของเบบี้เกนนับเฉพาะส่วนที่โค้งนี่อย่างนี้ไหนเบบี้เกนลองไปนอนดูซิลูกนะกายกายเริ่มใช้
โอ้
วิชา มาร
no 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 อ้าวบอกแล้วว่าห้ามเทียบ
ก็ทำอยู่ก็หยวนหยวนไปให้กายเทียบ
ไม่ no ดิ
มามามาข้อนี้แบบป้าตอบเองอ่ะข้อนี้นะคะผู้หญิงทีมผู้หญิงสละสิทธิ์ค่ะตอบไม่ทัน อ่ะพร้อมนะทีมผู้ชายตอบว่าสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยยี่สิบ
อ่ามีลุ้นงานเนี้ยมีต่างกันสามสิบแน่นอนวัดยังไงก็ได้ให้ทีมผู้ชายชนะอ่าห้าสิบสามอ่ะบวกไว้อ่ะห้าสิบ
อย่า
ตรงนี้ห้าสิบสาม
สามแล้วก็อันนี้อีกท่อนหนึ่งอ่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบวกกันแล้วคูณสองแล้ววัดท่อนสุดท้าย
อาสารจับ
ตัดตรงนี้แล้วกันสี่สิบสาม
สี่สิบสามนะฮะอันนี้บวกได้แล้วละ
เมื่อกี้สองอันร้อยหกใช่ไหมสี่สามสี่สาม
โอ้ยสองเมตรกว่าป้าชนะแล้วงานนี้พลิกแล้วเว้ยงานนี้
เฮ้ย ยังไม่หมดยังมีตรงนี้อีก
เออนี่แหละอย่างเงี้ยป้าป้าชนะแล้วเว้ย เฮ้ยแต่ไม่ได้ว่ะมันส่วนต่างแค่สามสิบทีมเราเองก็แพ้ว่ะกาย อ่าตอนนี้นะฮะเท่าไหร่ด้านนี้
สี่สิบหกครับ
สี่สิบหก
เก้าหกหก
มันเกินไงคือตอนนี้มันเกินใคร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 มากกว่าชนะ
สองร้อยสามสิบแปดของมาม้าสองร้อยยี่สิบเท่ากับมาม้าลบสิบแปดของป๊าป๊าลบสิบสอง
เลิกเล่นเลิกเล่นเกมนี้ไม่สนุกเลยฮะเลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นฮะ
เอ้ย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 
เออเบบี้เกนงองแงแล้วทุกคนเลิกเถอะ
อย่าอย่ามามือ
เลิกเล่นเลิกเล่นไม่ไม่ไม่ละลวน
เจิดเจิดเจิดอันนี้เป็นลบสามสิบลบสามสิบสี่
สามสิบเองเย้
อย่าอย่ามามั่ว
อ่าทีมผู้ชายนะ
ไหนเอาดีๆเอาดีๆ
เละ เย้
สี่สิบหกอ่ะ
อ่ะก็สรุปว่าน้องกายแพ้นะคะเดี๋ยวป๊าไปจัดการมาเอาไปเอาจะ
กาย
ช่วยให้โอเคไหมกายไม่น่าเลยกาย
อะไรอ่ะหนูโดนมาแล้ว
กายทายผิดเองเยอะและหลายครั้งเลยกายต้องรับผิดชอบทั้งหมดแหละ
โดนทั้งคู่
โอ้เย็นจริงไหมเหรอลองแตะหน้าดู
อืม
อ๋อเบบี้เกนอยากโดนแทน น้ำแข็งพร้อมแล้วคนแพ้ก็จุ่มสิบวินาทีใช่ไหม
นี่อันนี้เตรียมพร้อมจุ่มมากเลยนะเนี่ย
สิบวินาทีนะ
เฮ้ยไม่ได้
เอาเท่าไหร่หนึ่งนาทีอ่ะพร้อมจับเวลากายมาพร้อมหนึ่งสองสามหูเย็นว่ะ
หนึ่งนาที
หูพอแช่แล้วเย็นอ่ะ กายเย็นปะหู เจ็บปะหูเย็นมากเลยจริงๆนะโอ้นี่มึงครึ่งนาทีเองเหรอ
นี่เบบี้เกนนี่พร้อม
ตายแล้วโอ้
ไม่เจ็บยก
โห โอ้ย
อะไร
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ลองดู
ไม่ไม่
ลองดูลองลอง
ไม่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 
เบบี้เกนมาเบบี้เกนมาลองดูเบบี้เกนชอบคือมันมันเจ็บมากนะไม่แนะนำให้ให้ทำตามเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างลงโทษกันรุนแรง เนี่ยดูว่า
ว้า เย็นเจี๊ยบ
อ่ะก็ถือว่าสนุกสนานเนาะเล่นกันไปจะได้รู้จักหน่วยนะคะของความยาวนะคะเซนติเมตรนะลองไปเล่นกันดูนะเล่นที่บ้านก็ได้เอานี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย มามาลองจุ่มดู
ไม่ไม่
นะลองดู
ไม่รู้ฉันรู้อยู่แล้วมันเย็นขนาดไหน
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย